สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นผลมังกรก่อนที่มันจะเปลี่ยนใหม่นะ ผมเห็นเหมือนว่าเขาจะ remodel นะครับ และจังหวะนี้ ผมเห็นไดโนเสาร์ กำลัง มังกรมาช่วยแล้ว คือบาคือบาโบบา ไดโนเสาร์โดนลุม ไดโนเสาร์โดนลุม ผมจะมาฆ่าไดโนเสาร์ มา เข้ามา โอ้โห ไม่โดนเลย เอ้าไม่ ping จัง ฮะ เฮ้ยน้องไดโนเสาร์กลับมาก่อนน้อง อุตส่าห์เกือบจะได้ฆ่าไดโนเสาร์ซะแล้ว โอเค ผมย้ายเซิร์ฟมาแล้ว เซิร์ฟนี้เจอ 9.4 7.9 ก็ 3.8 อย่างเดือด เอ้า ไปไหนกันหมด ปึ๊บ เฮ้ย ผมเจอไดโนเสาร์อีกแล้ว เผ่า V4 ซะด้วย เผ่า V4 กับผลไดโนเสาร์ อือหือทำไมผม slow จัง โอ้ เออผมว่าผมคิดผิด เขา V4 อยู่ ผมสู้ไม่ได้ โอ้อย่าง ping ตอนใช้ skill ผลมังกรอย่าง ping เฮ้ย ใครมาอีกนะเฮ้ย ใจเย็นนะ โอ้โห 9.4 7.8 ไม่โดนอีก เพราะเวลาผมอัดคลิปมันชอบ lag อะแต่ว่าเวลาผมเล่นมันไม่ lag โอ้โห เร็วผมว่าไม่ใช่แล้ว ฮะ ผลมังกรโดนลุมจะไหวไหมเนี่ย แต่ก่อนผลมังกรมันโกงมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ มันน่าจะ ไม่โกงแล้ว น่าจะไกลกว่าแต่ก่อนเยอะ ฮะ ใครเป็นใครเนี่ย มองไม่เห็น ทั้งเสือทั้งประตู เอ้ยไม่ใช่ดิทั้งไดโนเสาร์ทั้งประตู นี่ผมได้ combo ผมได้ combo ขอคิวหน่อยเถอะ เสียค่าหัวเยอะแล้ว ฮะ ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว แปลงร่างสู้เลย ใจเย็นกลับมาก่อน อย่าเพิ่งหนีกันสิ ตายโอ้ยไม่ตาย เกตได้ไหม ตายแล้วอุ้ยไม่โดน เรียบร้อย ได้ค่าหัวสักทีกว่าจะได้ ผมค่า 3.8M ไปนะครับ
Okay.
แล้วอันนั้นอยู่ใน top serv 9.4M ไคเซน เอ้ยผลโมจิ เสร็จผม มา แต่ว่าผลนี้มันก็ยังแรงเหมือนเดิม แต่ว่าคนเขาก็ไม่ค่อยเอามาเล่นกันแล้วมั้งใส่เป็นผลเก่า เรียบร้อย เนี่ยเจอ 7.8M เอ้ย เจอ 9.4M เอ้ยผลเสือมีเสือด้วย ทั้งเสือทั้งไดโนเสาร์ทั้งมังกร กลับมาก่อนประตู เข้าไปไหนกัน ผมดัก ใครเนี่ย ใจเย็นน้อง ใครเนี่ย ใช้ผลน้ำแข็ง คิดผิดแล้วผมเกตอยู่ เอ้ยเพื่อนของคิวเถอะ อย่าให้ผมได้เล่น ปึ๊บเรียบร้อย โดนผมเป่า นั่นไง เจอ 9.4M เขาเปิดเผาอยู่เหมือนกัน นั่น โดนอีกแล้ว โดนแล้ว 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 มาผมได้โอ้ย โอ้กด skill ผิด โอ้โดนเข้า warp อีกแล้ว โอ้โห จะตาย ตาย ผมไม่ค่อยอยากสู้กับผลประตูเท่าไหร่มันพิ้ว ผมจะเล่นดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ lag มัน lag ตอนอัดคลิปอะไม่เข้าใจ เอา warp ไปไหนกันแหละ ผมจะดักรออยู่ด้านหน้า รอเป่า คิวฟรีโอ้ย ไม่ได้ วาร์ปไปลาวาปะเนี่ย ฮะ ให้ผมเข้าประตูวาร์ปแล้วผมไม่วาร์ปอะ แล้วผมวาร์ปมาละ ผลมังกรเล่นยากเวอร์ถ้าเกิดว่าสู้บนอากาศ อุ้ยมาแล้ว เนี่ยวาร์ปไปวาร์ปมาผมสู้ไม่ได้มันขึ้นอากาศอีกแล้วน่ะ ผมสู้ไม่ได้ เอาอะไรไปสู้เขาไปไหนอะ หรือเขาไปเอากล่องของขวัญ ไม่รู้ผมตามเขาไป ดูเหมือนว่าเขาจะมาเอากล่องของขวัญกันนะ แต่ผมไม่ปล่อยให้เขาไปหรอกโอ้ เอ้ยของขวัญเหลือ20 วินะ
Okay.
ผลนี้ก็พอๆกับผลวิสาจเลย มัน ช่วงนี้มันมีผลที่โกงกว่าผลมังกรเยอะนะคะผลมังกรมันก็เลยจะเล่นยากนิดนึงเดี๋ยวรอมันปรับใหม่มันก็น่าจะมันอาจจะโหดเหมือนผลอื่นๆเผลอๆราคามันอาจจะแบบขึ้นเป็น แบบเยอะเยอะกว่าผลเสือก็ได้ มาดูกันว่าผมจะได้ผ้าคลุมไหมผ้าคลุมฮอลิเดย์ ฮะ ฮะมันบอกผมรัน มันอยู่ฝั่งเดียวกันกับผมปะเนี่ย ฮะ ผมรันตอนไหน ผมยังไม่ได้รันผมวิ่งไล่เขาอย่างเดียว อ๋อมันบอก อ๋อมันบอกไอ้นี่นะครับไคเซนผมนึกว่ามันบอกผม เกือบข้าง ผมว่าผมเล่นแค่นี้ดีกว่าแค่นี้ก็ค่าหัวจะตกแล้วน่ะ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Enjoy ครับผม